มีภาพให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนส่งทวิตเตอร์เข้ามาเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
อืม
เขาจับภาพรถคันหนึ่งได้นะฮะจากกล้องหน้ารถของเขาเนี่ยนะฮะ เป็นภาพรถ หมายเลขทะเบียนฮะกท 3037 อยุธยานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กันยายนนะครับตอน 4:42 น.ตอนเย็นนะฮะที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ รถคันสีดำนี่นะฮะ เดี๋ยวลองดู
ทำไมฮะ
ก็ขับไปเรื่อยคันหลังนี่เป็นคนถ่ายเอาไว้ปรากฏว่า คันหน้าเบรกกระทันหัน
อ
แล้วนี่ก็ไปชนท้ายเขา
ืม
อ้าว
เสร็จแล้วก็เบี่ยงออกหนีเลย
อ๋อ
ชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีไปเลยนู่นรีบๆนู่นไปแล้ว
อ่า โอ้
นี่นะฮะ
ก็เลยส่งภาพมาให้ติดตาม
ใช่ครับ
เอาดูอีกทีนะฮะคันนี้นะฮะ ก็ขับมานะฮะ นี่ที่แจ้งวัฒนะ
ถนนแจ้งวัฒนะวันที่ 8 กันยายนประมาณ 16:42 น.
แจ้งวัฒนะใช่ไหม วันอาทิตย์นี่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง นี่นะฮะ ก็ขับมา
หมายเลขทะเบียนกท 3037 พระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม
ชนปุ้ง
นี่ จิ้มแล้ว จิ้มแล้ว
แล้วไม่ลงมาเลยฮะไปเลยอ่ะ
คันหน้าเขาเปิดไฟท้ายเลย
ปืดนี่ไปเลย
ไปเลย <laughs> โอ้ โอ้
อ่า
ยังจับไม่ได้นะฮะ
ยังจับไม่ได้ครับ
ครับ